สวัสดี เราชื่อมิ้น เราชอบคนคนนึงตั้งแต่มัธยม แต่เขาไม่รู้ตัวหรอก เราไม่ได้เจอเขามานาน จนกระทั่ง
ไอ้โจกูชื่อแบงค์ใช่ป่ะกูก็ต้องรวยอย่างนี้อยู่วะ
มันเกินไปเปล่า โทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นอะไรไหมครับ
มึงจะมองตากันอีกนานไหม จะประกัดกันไง
โทษครับ
จะล่อเพื่อนกูซะแล้ว
ปะปะปะ
กูว่า แต่มึงแจ่มนะกูชอบ
อะไรวะ
พ่องเป็นนักบาสไงวะปักโจ ไอ้เหี้ยกูชวนมาเล่นเว้ยไม่ได้ชวนมาแข่ง
เออเออเดี๋ยวกูอ่านให้
หืมพวกนี้
อ่ะต่อต่อต่อ โทษนะครับเป็นไรไหม
ไม่เป็น
อ้าวเธอเมื่อเช้านี่เธอทำอะไรตรงเนี้ย
เรามาดูการ์ตูนอ่ะ ตรงนี้มันเงียบดิ
อืม
แล้วแกมาทำอะไรอ่ะ
เรามาเล่นบาสกับเพื่อนอะตรงนู้นอะ
อ๋อ ยังยังร้อนอยู่เลย
อืมร้อนมาก แล้วไป ดูเรื่องอะไรอะ
นี่ รู้จักปะ
เฮ้ย เรื่องนี้เรามังงะเต็มเลย
จริงปะเนี่ย
เออ
ไว้เรายืมดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ ทำไมชอบดูเรื่องเนี้ย
เราดูตามคนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ปักโจ มึงไปเก็บบาสน่ะจังหวะไอ้เหี้ยกูรอนานแล้วเนี่ยมึงไปหาสมบัติไงแหม ยืนมองหญิงอยู่นั่นแหละ
แป๊บนึง เฮ้ย ก็ขอไลน์แกไว้ก่อนได้ปะ
ได้ อืม
แกชื่อมินเหรอ เดี๋ยวเราไปเล่นก่อนนะ ไปเจอกัน เออมิ้น เห็นแกบอกว่าแกอ่านเล่มนี้เพราะใครบางคนเหรอ
ใช่ ทำไมอ่ะ
บอกได้ว่าเป็นใครอ่ะเผื่อแบบได้เป็น make friend อะไรอย่างเงี้ย
เราลืมไปแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่บอกก็ไม่เป็นไร เฮ้ย มิ้นมีพวงกุญแจอย่างนี้ด้วยเหรอ คุณคุณว่ะ
อืม เรารีบอ่ะ เราไปก่อนนะ
ไปไหนอ่ะเอ้ยกุญแจ
สวัสดีเพื่อน
มึงใครเนี่ย
มึงกับใคร
ไม่มึงกับใคร
กูใครวะ
ตอนมัธยมเรามักจะแอบดูเขาเป็นประจำที่สนามบาส ดูนั่นดิ เฮ้ย หล่ออ่ะ คนอะไรเท่ชะมัด <laughs> เขิน <laughs> โอ๊ย
เป็นไรไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ
ไม่โดนอะไรตรงไหนใช่ไหม
ไม่โดน ไม่โดน
เฮ้ยอ่านเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเราก็อ่านเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
แต่ปัญหาก็คือ นี่แหละ
โจ โจมานี่หน่อย
แป๊บนึง ขอโทษนะครับ
ไปกินข้าวเลยไหม
ก็ เดี๋ยวเล่นอีกแป๊บนึง
แล้วกินอะไรไหมเดี๋ยวจะได้สั่งให้
กะเพราเหมือนเดิม
แล้วเล่นอีกนานปะ
ประมาณสิบนาทีอะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้
เออโอเค แล้วจีจอยนะ
โอเค
ฮัลโหล ฮะ จริงปะเนี่ย ทำไมอ่ะ
ว่าแกลืมหนังสือไว้อ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณนะ
เฮ้ย เรื่องนี้มันมีเล่มใหม่ออกแล้วเหรอ
เออใช่ใช่
สนุกป่ะ
สนุกสนุกแกแกลองของเขาไปอ่านกัน
ผิดเล่มเปล่า
เออเออผิดอ่ะอ่ะอันนี้เอาไปอ่าน
ขอบคุณนะ
โจเสร็จยังอ่ะ กลับกันเถอะ
เนี่ย
แกเอาไปอ่านที่บ้านก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเอามา
เฮ้ย ไม่เอาเกรงใจอ่ะ
เออเอาไปเลยไม่เป็นไรค่อยเอามาคืน
ขอบคุณนะ
อืม
เรียนบาย
หรือเรายังสวยไม่พอได้สิ นี่ เป็นไงล่ะ สวยยัง
มิ้นแม่ให้พี่ฝากมาบอกว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมิ้นต้องไปทำเรื่องที่โรงเรียนใหม่นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เห็นแม่บอกว่าต้องย้ายที่ทำงานใหม่กระทันหันอะส่วนเรื่องโรงเรียนเก่าอะแม่กับพี่ไปทำเรื่องลาออกให้แล้วนะยังไงก็เก็บของด้วยนะเดี๋ยวไม่ทัน
เออโอเค
โอเคพี่ไปหาแม่ก่อน
เป็น แบบไดโนเสาร์อะไรเงี้ยแม่งมาคำรามในห้องอ่ะอะไรติดหัวเนี่ย
คือเล่นอะไรกันในห้องอะ
มันแบบคำรามกันอยู่ในห้องอย่างเดียวเข้าเข้าเข้า
มันเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะไอ้โจ กูเห็นจ้องตั้งนานแล้วไอ้นั่นน่ะ ท้องมันแล้วมั้ง
เปล่ากูแค่รู้สึกแบบ มินแม่งหน้าคุ้นๆว่ะ เหมือนเคยรู้จักเลย
มึงบ้าไงวะไอ้บักโจ สมองมึงเพี้ยนแล้วมั้งมึงฟังนะประชากรชาวไทยอ่ะมีเจ็ดสิบล้านกว่าคนเว้ยนี่ยังไม่รวมคนทั่วโลกอีกนะเว้ย รอยหยักมึงมีพอขนาดนั้นเลยเหรอฮะ นอกจาก เขาจะเป็นเนื้อคู่มึงอะ
แต่แม่งเหมือนจริงๆนะเว้ยทั้งแบบท่าทางหรือ พวงกุญแจอะแม่งอันเดียวกันเลยอะ
อาจจะเป็นของที่กูเคยซื้อให้มึงก็ได้มึงเลยคุ้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
คือเขินจังเลย
ไอ้
ฮัลโหลมิ้นเหรอ ว่างปะ เรามีอะไรอยากคุยด้วยอ่ะ เจอกันหลังมอ ประมาณสี่โมงได้ปะ โอเค เจอกันนะ
มีอะไรเหรอโจ
เออ เนี่ย
เฮ้ย มันไปอยู่ที่แกได้ไงอ่ะ
ก็เราเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงมปลายอ่ะ
แกยังเก็บไว้อยู่อีกเหรอ
อืมก็เก็บรอมาคือมิ้นไง จริงๆเราควรจำได้ตั้งนานแล้วนะ